สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับอะไรครับ
วันนี้พบกับรายการ Theme นี้พี่ขอค่ะ
Theme นี้พี่ขอพี่คนนี้คือใครครับ
คือใครคะวันนี้
วันนี้คือผมพงษ์ธรนะครับ ก็เอ่อ ซี อี โอ แล้วก็ Founder ของ Lief Capital Asset Management นะครับ ขอต้อนรับตัวเองเข้าสู่รายการครับ
ค่ะ ก็ดำเนินรายการเองแทนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ปกติก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายจัดการลงทุนเราวนมานำเสนอข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจลงทุนของท่านนะครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงใช่ไหมฮะเรื่องใดๆในโลกก็ล้วนมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องธีมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ธีมใดธีมหนึ่งนะครับ เพราะว่าในฐานะที่อุตสาหก็ไปเจอ paper ดีๆมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม
ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประมาณแปด แปดเรื่องราว
โห
แปดเรื่องราวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นธีมซ้อนธีมนะฮะ ก็คือไม่ว่าเราจะไปลงทุนใน thematic แบบไหนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น semiconductor cloud computing เอ ไอ robotic นะครับ genomic ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยสำหรับความเห็นผมนะว่ามองว่ามันเป็นเหมือนกับกลึงกลึงกลางถึงปลายน้ำแหละ ก็คือว่าเป็นการนำนวัตกรรมไปใช้นะฮะ เป็นการนำนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจในกลุ่มต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาคุยกันเรื่องว่าเทรนด์หรือธีมที่อยู่ก่อนหน้านั้นอีก เป็นกึ่งกึ่งกึ่งต้นน้ำก็คือว่าอะไรที่จะเป็น
ค่ะ
เทรนด์อะไรจะเป็นแนวโน้ม อะไรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงจากปีนี้จนถึงปีหน้านะครับ ที่จะอยู่ข้างหลังของการเกิดขึ้นของโอกาสการลงทุนในประเภทต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมี แปด เรื่องราวนะครับ แปด เทรนด์ที่จะเกิดขึ้นจากตรงนี้ไปนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าจะเป็นปัจจัยในการที่จะประกอบในการเลือกหุ้น อี ที เอฟ หรือแม้แต่กองทุนที่ท่านจัดพอร์ตอยู่นะครับ ก็เราจะไปเร็วๆนะครับ ก็เป็น paper ของทาง Franklin Templeton นะครับ ก็เป็นโน้ตสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ Beyond eight Idea That Matter นะครับ ก็คือแนวโน้มแรกนะครับ บอกว่าไม่ว่าคุณจะลง thematic ใดๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือว่า หลังจากวิกฤตใดๆนะ หลังจาก โรคระบาด สงคราม
ค่ะ
หลังจากความขัดแย้งหรือว่าวิกฤตใดๆที่เหมือนกับว่าจะเป็นแบบโอ้โหโศกนาฏกรรมเหล่านี้ ส่วนใหญ่แฟรงกินบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของโอกาสการลงทุนเสมอนะครับ
อืม
เป็นโอกาสการลงทุนเสมอแล้วก็ไม่ได้ช่วงสั้นๆด้วยนะฮะ โอกาสการลงทุนเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ สงครามโลกนะครับ วิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน ท่านสังเกตดีๆก็จะพบหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการแบบการมาของสินทรัพย์ที่เป็นประเภทการลงทุนพวกสินทรัพย์เสี่ยงพวกหุ้นอย่างเงี้ยจะมาเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วโควิดก็เช่นเดียวกันนะครับมีการมาไปแล้วรอบหนึ่งผลตอบแทนของหุ้นก็ดีเนาะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะใช่
ขึ้นมาคูณสองรวยขึ้นมาไหมครับช่วงที่ผ่านมา
โอ้ก็รู้สึกว่า ก็ดีขึ้นพอใช่พอได้ใช้ชีวิตดีขึ้นมันก็ไป
ก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับจากโทรศัพท์ปกติใช้โทรศัพท์บ้าน
ก็
ก็เป็น iPhone อ่าอย่างเงี้ยชีวิตดีขึ้นนะครับอ่าโอเคนะฮะก็หลังจากวิกฤตเนี่ยเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นการเติบโตขึ้นการฟื้นตัวนะครับแล้วก็มีเรื่องของโอกาสการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้แฟรงคลินยืนยันว่าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับโควิดและโอกาสก็จะทยอยเกิดขึ้นในอีกเจ็ดเทรนด์ที่เหลือนะครับ
ใช่ค่ะ ดีขึ้น อืม
อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของบอกว่าเชื่อแน่ว่าการเติบโตของหุ้นหลังจากนี้เนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปนะครับเพราะว่าเราเศรษฐกิจเรากำลังจะเข้าสู่ช่วง
ค่ะ
recession เนาะ
อืม
นะครับแล้วก็กำลังจะฟื้นตัวได้เนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือว่าคนที่เป็น ผลพลอยได้นะมาจากช่วงหลังจากโควิดในเรื่องของมาตรการกระตุ้นมาตรการผ่อนคลายทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มเห็นทางแยกที่ชัดเจนมากขึ้น
ยังไงคะ
กลุ่มที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยแน่นอนว่าเราชอบเอ่ออยากจะเห็นนะนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยดีขึ้นนะครับแต่กลุ่มนวัตกรรมเนี่ยก็มีจะมีหุ้นอยู่สองประเภทกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่แบบมี profit จริงๆนะมีกำไรที่เกิดขึ้นนะครับสามารถปิดงบออกมาแล้วโอ้โห
อืม
ผลเอ่อผลกำไรผลการดำเนินงานเนี่ยสามารถเหนือกว่าคาดที่นักวิเคราะห์คาดไว้ได้นะฮะแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเนียนๆมา
ค่ะ
ตอนที่หลังโควิดก็คือพวกกลุ่มที่เป็นแบบเอ่อ innovation ที่ยังไม่ได้แบบสร้างผลตอบแทนในรูปแบบของกำไรมากนักหรือกลุ่มที่เป็นพวก SPAC อะพวกที่เป็นแบบว่า backdoor listing เข้ามาหรือว่าเป็นรวมกลุ่มที่เป็นเอ่อ early startup เข้ามาแล้วก็ยัดเข้าตลาดเนี่ยกลุ่มนี้จะค่อยๆจางหายไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะลงทุนเนี่ยในเทรนด์ที่สองก็คือบอกว่าจากนี้ไปลงนวัตกรรมได้ไหมอ่าข้อแรกบอกว่าลงได้นะครับข้อสองบอกว่าแต่ขอเลือกกลุ่มที่เป็น profit เยอะๆหน่อยนะฮะคือไม่ต้องแบบโอ้โหกำไรแบบเป็นสิบตัวแรกของตลาดโลกก็ได้แต่ว่าขอเน้นที่
อืม
profitable เอ่อนวัตกรรมนะครับก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นธีมที่ที่
ยั่งยืนอ่าค่ะ
Lief Capital เนี่ยแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็เลือกต้องต้องบอกว่าขิงนิดนึงก็คือว่าเลือกถูกตอนนั้นเรามองเลยว่าหลังจากยุคโควิดเนี่ยจะเป็นยุคของ
ค่ะ
Data เนาะ Data is a new oil นะครับเป็นน้ำมันใหม่ของโลกใบใหม่เราก็มองว่าเอ้ยการลงทุนในกลุ่มที่เป็นหุ้นถ้าให้เลือกขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเนี่ยเราเลือกหุ้นขนาดใหญ่ไว้ก่อนนะเพราะขนาดใหญ่เนี่ยจะมีฐานลูกค้าค่อนข้างเยอะเนาะอย่างแบบว่า
อืม ค่ะ
Amazon อย่างแบบเอ่อที่มีกาแฟร้านแก้วไม่ใช่เอ่อ Amazon ที่แบบว่า <laughs> เป็น e-commerce เนาะนะครับเป็น Apple Apple เนี่ยหรือว่าเอ่อกลุ่มชงกลุ่มชิปพวกเนี้ยคือฐานลูกค้าเขาค่อนข้างจะแบบมีจำนวนมากพอมีจำนวนมากเนี่ยก็สามารถที่จะมี
ค่ะ
Data ได้เยอะมากแล้วก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดสินค้าบริการใหม่ๆได้นะครับอย่างเอ่อ Vision Pro เนาะ Apple Vision Pro คุณสองจะสอยสักอันไหมฮะ
อ๋อ อ่าตอนนี้ก็เล็งๆไว้อยู่ค่ะ
เล็งๆอยู่นะฮะแต่เขายังไม่ขายนะฮะอ๋อเล็งอย่างเดียวนะฮะโอเค
<laughs> เล็งไว้เฉยๆค่ะ
นะครับ Vision Pro นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เอ่อการที่มี Data มาก User ฐานใหญ่ๆเนี่ยทำให้เขาสามารถจะผลิตสินค้าที่ออกมาแล้วโอ้โหว้าวจริงๆไอ้แว่นนี้ไม่ได้เพิ่งมีกับ
อืม
Apple เนาะถูกไหมแต่ Apple สามารถที่จะมองหา angle ที่มีความเฉพาะตัวออกมาได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า User เขาเยอะมากพอไหมมี Data ในการนำมันอะไรพอหรือเปล่านะครับเราก็เลือกถูกด้วยมานะเราก็เลือกตัวที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็สามารถทำธุรกิจข้ามชาติได้มีฐานลูกค้าใหญ่นะครับก็จะได้เปรียบ
ค่ะ
ในยุคของ เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning เอาไปพัฒนาสินค้าบริการได้นะครับอันที่เป็นธีมที่สองนะครับอันแรกบอกว่าหลังวิกฤตมีโอกาสเสมอนะครับอันที่สองคือถ้าโอกาสนั้นจะดีขอเป็นที่มี
อืม
profit ด้วยนะครับก็จะตามมาด้วยผลกำไรที่ดีนะครับเทรนด์ที่สามเป็นเรื่องของบอกว่าในยุคของปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณจะลงทุนเนี่ยมีสองบริษัทให้เลือกนะจริงๆชื่อเทรนด์เนี่ยมันคือชื่อบอกว่าปีนี้ปีหน้านะจะเป็นปีที่อาชีพ
ค่ะ อ่ะ
ซี โอ โอ นะ ซี โอย่อมาจากอะไรฮะเอ่อ
อ่า Chief
Chief เอ่อ Officer ค่ะนะฮะ Chief Operating Officer นะครับก็คือเป็นแบบว่าหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการอ่ะคือแบบคนที่ดูแล
อ๋อ
operation ของบริษัทเนี่ยจะเป็นอาชีพที่แบบว่ามีความสำคัญมากๆนะครับในยุคจากปีนี้กับปีหน้า
อืม
สองสาม กับ สองสี่ นะครับถามว่าทำไมเขาเปรียบเทียบง่ายๆครับปัจจุบันนี้ถ้ามีสองบริษัทเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะ Market Cap ขนาดเท่ากันนะบริษัทหนึ่งเนี่ยมีเป้าหมายต้องการจากรายได้ร้อยหนึ่งเป็นรายได้สองร้อยล้านยกตัวอย่างนะครับกับเป้าหมายกับบริษัทที่สองนะที่มีรายได้สองร้อยล้านอยู่แล้วแต่ต้องการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
หา เขาเรียกว่าสร้างอัตรากำไรสุทธิเนี่ยให้มากขึ้นคือแบบขายของให้มันกำไรขึ้นต่อชิ้นน่ะไม่ต้องเพิ่มยอดแต่ขายต่อชิ้นเนี่ยให้ได้กำไรมากขึ้นอ่ามีสองบริษัทนะบริษัทหนึ่งแบบเฮ้ยอยากจะ
ค่ะ อืม
double revenue
ค่ะ อืม
อีกบริษัทหนึ่ง revenue ไม่ต้องการเท่าเดิมก็ได้แต่ขอกำไรต่อหน่วยสูงขึ้นคุณสองคิดว่าบริษัทไหนน่าสนใจกว่ากันครับ
น่าจะแบบแรกหรือเปล่าคะ
ทำไมครับคุณสองครับ
เพราะว่าเหมือนมันก็มีความเติบโตไปข้างหน้า
มีความเติบโต
ใช่
อ่าอันนี้ต้องบอกว่าคุณสองตอบผิดนะฮะเพราะ
อ่า
อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ในความ
ในความเห็นนะคะ อ่าในความคิดเห็น
อย่างน้อยก็ในความเห็นของแฟรงคินนะครับมองว่าสองบริษัทเนี่ยถ้าเกิดบริษัทหนึ่งตอนนี้ต้องเติบโต revenue สองเท่ากับอีกบริษัทหนึ่งต้องการกำไรที่สูงขึ้นเนี่ยทางแฟรงคินมองว่าบริษัทสองมีความน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ค่อนข้างจะแบบว่าอาจจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะกำลังซบเซาเนี่ยการขยายยอดขายเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายมันดูดีนะนะเติบโตทั้งสองเท่าเนี่ยอะไรต้องดีขึ้นนะครับแต่ว่าในยุคที่แบบว่าต้นทุนเป็นปัจจัยหลักในการประกอบธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าการขยาย
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
top line อาจจะยากแต่การบริหารจัดการกระบวนการให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อลดต้นทุนการประกอบการเนี่ยและทำให้กำไรสุทธิสูงขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่าเป็นเป้าหมายที่เข้าใกล้มากกว่าเพราะฉะนั้นยิ่งกลับไปตอบโจทย์เทรนด์ที่สองเลยว่าเฮ้ยบริษัทใหญ่เนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยคุณอาจจะมองว่าเขา
ค่ะ อืม
revenue ไม่ได้โตมากแล้ว Apple มันจะขยายได้อีกสักเท่าไหร่กันเชียวสู้ไปลงหัวเว่ยไปลง Xiaomi ที่เขายังแบบเฮ้ยยังมีตลาดให้เขาแบบเข้ามาแย่งชิงได้ซัมซุงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแฟรงคินบอกว่าต่อให้ยอดขายเยอะอยู่แล้วเนี่ยขยายไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าบริหารจัดการระหว่างทางดีๆเนี่ยจะทำให้ bottom line เนี่ยดูดีขึ้นได้ไม่ยากเมื่อเทียบกับการต้องหา
ค่ะ
revenue ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของธีมที่สามที่บอกว่าอาชีพ ซี โอ โอ จะมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าต้องบริหารต้นทุนเป็นปัจจัยหลักในการเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการอยู่อาจจะมองเข้าไปที่บริษัทตัวเองเนาะว่าตอนนี้เฮ้ยเราอาจจะมองไปข้างหน้าก็ดูแล้วจะขยายยอดขายเป็นไปได้ยากเนี่ย
อืม
การที่จะมาดู operation ข้างในอาจจะทำให้เอ่อเราเข้าสู่กำไรสุทธิที่สูงขึ้นได้ง่ายกว่านะครับในยุคจากตรงนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ
ในอนาคต ค่ะ
อันนี้เป็นเทรนด์ที่สามนะเทรนด์ที่สี่บอกว่า อันนี้ค่อนข้างค้านสายตากรรมการนะครับแฟรงกินบอกว่าน้ำมันเนี่ยจะยังไม่หายไปนะ
ค่ะ ทำไมคะพี่พงษ์
พันสี่ร้อย ล้านคันนะบนโลกใบนี้นะครับโลกใบนี้มีรถประมาณ พันสี่ร้อย ล้านคันนะครับประชากรโลกมีเท่าไหร่ฮะประมาณ เจ็ดพัน เนาะ นะฮะมีรถประมาณ
อืมค่ะ
พันสี่ร้อย ล้านคันนะครับแต่ว่ามีรถที่เป็น อี วี กี่คันครับปัจจุบันนี้คุณสอง
ยี่สิบล้านคันไหมคะ
ยี่สิบล้านคันโอ้โหทำไมคุณสองเดาเหมือนอ่านมาก่อนแล้วฮะโอ้โห
<laughs> อันนี้แบบเคยเห็นผ่านๆตาจากข่าว
เคยเห็นผ่านตาแบบรถวิ่งผ่านกันยี่สิบล้านคัน
อ๋อไม่ค่ะจากข่าวทั่วๆไปที่เราได้อ่านกัน
อ๋อโอเคนะครับ โอ้โหเหมือนกับว่าติดตามข้อมูลมาดีมากๆเลยนะครับมีแค่ประมาณเสี้ยวเดียวใช่ไหมพันสี่เนี่ยมีแค่ยี่สิบ
ค่ะ ค่ะใช่ อืม
พันสี่มีแค่ยี่สิบนะครับต่อให้แบบว่าเพิ่มอีกเยอะแค่ไหนเป็นเท่าตัวทุกปีเลยเนี่ยมันก็ยังไม่ทันน้ำมันรถใช้น้ำมันถูกป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แฟรงคินมองก็เลยบอกว่าไอการที่คุณจะมองว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะเอ้ยลงไป
อืมใช่ค่ะ
drop เออหายไปเลยหรือว่าลดกำลังการผลิตแบบรวดเร็วแล้วก็ไฟฟ้าจะมาเร็วเลยต่อให้โตเร็วยังไงมันก็ยังต้องมีคนใช้น้ำมันอยู่อีกจำนวนมากถูกไหมเพราะคนเราไม่สามารถที่จะหยุดการเดินทางได้ยังคงต้องเดินทางอยู่นะครับแล้วก็ถ้ารถ
ค่ะใช่
อี วี โตได้ไม่เร็วพอเนี่ยแม้แม้ว่าบ้านเราจะแบบโอ้ยวูว้ากันมากเนาะใช่ไหมฮะคุณสองก็ไปถอยมาคันหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่เป็นสกูตเตอร์แต่เป็นสกูตเตอร์นะฮะเป็นไฟฟ้ารถไฟฟ้าฉันมีรถไฟฟ้าแต่เป็นสกูตเตอร์โอเคนะครับก็ก็ทำให้บอกว่าน้ำมันเนี่ยจะยังไม่
อืมค่ะ ใช่ค่ะสกูตเตอร์
peak นะเออแฟรงคินบอกว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนในนวัตกรรมเนี่ยแล้วหวังว่า Clean Energy จะมาเร็วเนี่ยเทรนด์นี้ทางแฟรงคินมองว่ายังไม่เร็ว peak สุดๆนะในการที่จะราคาน้ำมันจะขึ้นไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยคือปี สองพันสามสิบแปด นะฮะ สองพันสามสิบแปด
อืม
คือตอนนี้อีกประมาณ สิบห้า ปีอีกสิบห้า
ค่ะ
ปีละการใช้น้ำมันถึงจะ peak สต็อกน้ำมันเนี่ยถึงจะ peak นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเราน่าจะใช้เทรนด์ตัวนี้ไปในการประกอบการตัดสินใจลงทุนได้ว่าเฮ้ยไฟฟ้ามันอาจจะไม่มาเร็วนะแต่จะมาในรูปแบบอื่นหรือเปล่านอกเหนือจากพลังงานที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวอยู่ในเทรนด์ต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ที่สี่บอกว่าน้ำมันอาจจะยังไม่
อืม ไม่หายไป
หายไปอย่างรวดเร็วมากนะแล้วก็ราคามีแนวโน้มจะขึ้นต่อไปได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ยังมีคนอีกตั้ง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านคัน
ค่ะ
นะถ้าไม่ได้ขายมากกว่านี้นะถ้าวันนี้ต่อให้รถใช้น้ำมันหยุดขายเลยนะก็ยังต้องมีคนใช้อีกจำนวนแบบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคันที่ต้องใช้น้ำมันไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเร็วหรือหายไปอย่างที่เราในฐานะนักลงทุนแห่งอนาคตเนี่ยต้องการมากขนาดนั้นนะครับไปดูเทรนด์ที่ห้าครับ
ค่ะ
เทรนด์ที่ห้าเฉลยแล้วนะครับบอกว่าถ้าเราจะเป็นนักลงทุนนวัตกรรมเนี่ยเราจะหวังอะไรกับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้บ้างจะมีโอกาสการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างครับก็คือ
อืม
Inflation เอ่อ Act เนาะ Inflation Act ของ Inflation Reduction Act ของทาง ยู เอส นะครับที่ออกมาเนี่ยเอ่อชื่อเนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อเป็น มีแค่ชื่อนะคือเหมือนกับพยายามจะพยายามลดเงินเฟ้อพยายามจะลดเงินเฟ้อนะครับว่าเอ้ยเงินเฟ้อของฝั่งยุโรปเนี่ยเออถ้าแบบเข้ากระบวนการร่วมกิจกรรมกับฉันเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยในระยะยาวแล้วอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้
ค่ะ
control ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่อยู่ภายใต้ Inflation Reduction Act ตัวนี้จริงๆแล้วมันคือการเอ่อให้ประโยชน์กับธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดโดยเฉพาะพวกโซล่าพวก
อืม
wind นะพวกนี้พวกลมพลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมเหล่านี้
ค่ะ
ถ้าใครถ้าใครมาทำธุรกิจเหล่านี้เนี่ยทาง ยู เอส ก็จะมีเรื่องของ tax benefit ให้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เล็งเป้าไปที่ยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับยุโรปเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะช่วงนี้เขากำลังเริ่มมีธีมของการที่ต้องหาความ sustain หาความยั่งยืนของการใช้พลังงานหลังจากที่ยูเครนเนาะมีปัญหากันนะครับแล้วก็รัสเซียหยุดการส่งพลังงานมาที่ยุโรปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ยุโรปต้องเริ่มหามองหาเเรื่องของความมั่นคงเสถียรภาพเรื่องพลังงานมากขึ้นนะครับ
เหมือนต้องช่วยเหลือตัวเองแล้ว
ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับก็
ค่ะ
target ประมาณปี สองพันยี่สิบหก นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราในฐานะนักลงทุนที่มองหาเทรนด์การเติบโตหาธีมการลงทุนเนี่ยสามารถจะมองไปได้ว่าเฮ้ยน้ำมันยังไม่หายไปเร็วแต่ไฟฟ้าเนี่ยจะมาในรูปแบบของการใช้อุปโภคบริโภคมากกว่าไปใช้ในรถนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลองมองว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะลงทุนจากตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนวัตกรรมที่จะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าพลังงานทางเลือกเนี่ยจะไปเกิดกับ
ค่ะ
เทรนด์ที่เป็นเรื่องของ Inflation Reduction Act มากกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปเกิดในยุโรปนะครับที่เป็นหมุดหมายสำคัญของทาง ยู เอส นะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่แฟรงคินเชื่อว่าจะเกิดขึ้นถ้าท่านอยากลงทุนลงทุนได้
อืม ค่ะ
แต่ขอเป็นกลุ่มพลังงานที่ได้รับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในยุโรปนะครับจริงๆแล้วนอกจากเม็ดเงินในเรื่องของที่ government หรือทางความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรปเนี่ยจะผลักดันเม็ดเงินออกมาให้เกิดการลงทุนจำนวนมากเนี่ยแล้วก็เพื่อไปเอาเอ่อ benefit จากทางกฎหมายตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่รอจะเข้ามาในตลาดนี้อยู่นะครับคือกลุ่มของคนที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ
อืม
oil and gas อยู่ในปัจจุบันนะครับคือกลุ่มนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเศรษฐีน้ำมันเลยทีเดียวคือเงินแบบเหลือเยอะมากๆนะครับและเมื่อไหร่ที่เปิดประตูผีนะครับคือหมายความว่าเฮ้ยถ้าจะขยับเม็ดเงินก้อนนี้มาลงทุนในกลุ่มที่เป็นพลังงานสะอาดให้มันแบบมีการจุดเริ่มต้นที่ดีเนี่ยก็ต้องใช้ตัวกฎหมายตัวนี้แหละที่ออกมาทำให้เอ้ยคนที่เป็นแบบ big player ในตลาดเนี่ยยอมที่จะค่อยๆเจียดเงินบางส่วนออกมาสนับสนุนให้เกิดการเติบโตขึ้นในเรื่องของนวัตกรรมพลังงานทางเลือกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ประตูผีเนี่ยได้เปิดขึ้นแล้วนะฮะแล้วเราก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ย
อืม
location ตรงไหนในโลกที่กำลังจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับผมว่าโอกาสการลงทุนมันก็อยู่ไม่ไกลจากเอื้อมเราสักเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่ห้านะครับเหลืออีกสามเทรนด์แบบง่ายๆนะครับเทรนด์ที่หกคือเรื่องของ
ค่ะ อืม
payment นะกระโดดข้ามไปฝั่ง e-commerce นิดนึงนะเรื่องของออนไลน์นะครับก็บอกว่าสามยุคที่ผ่านมานะครับมีสามยุคก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเข้าเว็บเนี่ยคุณคุณคุณสองช้อปปิ้งออนไลน์ไหมฮะ
โอ้ยบ่อยเลยค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ใช่
บ่อยเลยนะฮะทุกวันเลยไหมฮะเรียกได้ว่าทุกวันเลยไหมฮะ
เรียกได้ว่าวันเว้นวันก็ยังได้ได้ค่ะ
ผมว่ามันมันเหมือนเป็นความสุขใช่ไหม
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆถ้าถามว่าณปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ไปเดินเดินทางไปห้างแล้วค่ะเพราะว่า
เป็นความสุขแล้วเรายังลองไปเดินห้างอยู่ไหม แล้วฮะ
ด้วยความสะดวกสบายที่แบบแค่จิ้มในโทรศัพท์เราก็ได้ของที่เราอยากได้แล้ว
อ๋อ ก็คือถ้าไปเดินเนี่ยคือไปเดินเอาแอร์อย่างเดียว
เดินเอาแอร์
ไม่ซื้อนะแล้วก็ไปซื้อไปแบบแอบแอบกด
<laughs> ไปทานข้าวซะมากกว่าใช่ค่ะ
อ๋อไปทานข้าวนะฮะอ๋อไปแอบแอบกดหน้าเคาน์เตอร์ไว้ถูกกว่าเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น
นะทำให้คนขายเสียใจเล่นๆนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อเรื่องของการ commerce เนาะเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับอย่างที่เราทราบกันดีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ว่าตอนนี้เอ่อท่านทราบหรือไม่ฮะว่ามันมีผ่านไปแล้วสาม
ค่ะ
สาม สาม wave นะ
อืม
สามคลื่นนะคือ
ค่ะ
การทำธุรกิจบนบนออนไลน์เนี่ยมันมีผ่านไปแล้วสามยุคนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ายุคอะไรบ้างนะครับยุคแรกคือยุคของการทำ advertising
อืม
การทำโฆษณาถ้าเรายังจำกันได้สมัยสนุก ดอท คอม กระปุก ดอท คอมพันทิปดอทคอม
โอ้ยไม่น่าทันค่ะพี่บอย
อ่าไม่ทันใช่ไหมฮะแหมคุณต้องไปอ่าน
<laughs>
encyclopedia บ้างนะฮะอย่ามัวแต่ใช้ชีวิตแบบปัจจุบันนะผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะสมัยนั้นนะกระปุก
ค่ะ
ดอท คอม นะที่แบบจะมีแบบแบนเนอร์
อืม
เป็นแบบว่ากระพริบกระพริบกระพริบนะเป็นโฆษณาแบบนั้นนะฮะอันนั้นเป็นยุคของ
อ่าค่ะ
advertising คือคนเข้าไปดูเว็บไซต์
อืม
เพื่อแล้วเราก็แอบขายโฆษณาเข้าไปในแบนเนอร์อันนั้นเป็นยุค advertise อันที่สองเป็นยุค
ค่ะ
subscription subscription เป็นเรื่องของการสมัครสมาชิกเนาะใช่ไหมสมัครสมาชิกก็คือว่าเออเราจะเข้าไปใช้เว็บไซต์ของจะไปตอบกระทู้พันทิปอ่าไปตอบกระทู้มันก็ต้องสมัครสมาชิกอ่า subscribe ก่อนนะเพื่อเข้าไปใช้
ค่ะ ก็ต้อง subscribe ก่อนอ่า
service อะไรบางอย่างนะครับเขาก็อาจจะได้ข้อมูลจากเราไปบางส่วนยิงข้อมูลผ่านอีเมลมายิงโฆษณาผ่านอีเมลมาเพื่อมาขายของอะไรให้เราบางอย่างอันนั้นก็เป็นแบบ
อ่าใช่ค่ะ
wave ที่สองนะครับ wave ที่สามลองเดาในใจนะฮะเป็นเรื่องอะไรฮะ เป็นเรื่องอาจจะชื่ออาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับเรียกว่า e-commerce ครับ
อืม ยังไงคะพี่บอย อ๋อ
e-commerce นะฮะบอกว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ฮะ
ไม่สุภาพค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ชายเรียก i-commerce นะ e-commerce เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถเอ่อทำ transaction ได้แล้วแบบว่า
ค่ะ
ตะกร้าเนอะสามารถเอาสินค้าเนี่ยไปวางไว้ในตะกร้าได้นะครับแต่ว่ากระบวนการการส่งการจ่ายตังค์ก็ยังต้องพึ่งแบบ third party อยู่คือต้องไปจ่ายผ่านแบงก์บ้างละไปจ่ายผ่านบัตรเคร่ดิตเนาะแล้วก็ให้แฟลชให้อะไรเขาส่งมาให้นะครับแต่ว่า
ใช ค่ะ
wave ที่สี่ที่เรากำลังพูดถึงใน paper ของ Franklin เนี่ยมันคือที่ว่าสามารถที่จะทำ payment บนนั้นได้เลยทำ payment บนนั้นได้คือแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปเขาเรียกว่าไปชำระเงินผ่าน
อืม แบงค์ไม่ต้องไปอ่า
บุคคลที่สามแล้วเออไม่ต้องไปใช้แบงก์ไม่ต้องไปใช้เครดิตแล้วสามารถที่จะทำ
ค่ะ
transaction บนเว็บได้เลยนะครับหรือเราที่เราคุ้นๆกันเนี่ยเว็บ
อืม
สามจุดศูนย์ เนี่ยแหละเว็บ สามจุดศูนย์
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมี identity ของเราอยู่บนออนไลน์ที่สามารถที่จะชำระเงินผ่านเข้าไปในนั้นเลยแล้วก็กลายเป็นโทเค็นโทเค็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ทำให้การช้อปปิ้ง e-commerce เนี่ยมันมีความสะดวกมากขึ้นนะครับแน่นอนแหละว่าธีม e-commerce มันมีจำนวนมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ไปอยู่ในแว่นตาของ Apple แล้วเราก็กดแล้วก็เราก็สามารถดูหนังได้อะไรอย่างงี้มันก็มันเกิดขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ว่าทาง Franklin มองว่าสิ่งที่จะเป็นนัยยะสำคัญแล้วกันเรียกว่าโตได้แบบลงทุนได้เนี่ยก็คือในกลุ่มที่เป็น payment กลุ่มที่เป็น payment นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มันจะมี
อืม
market share เอ่อ market size ค่อนข้างใหญ่มากๆเพราะว่าไปแย่งเอ่อเอาจากผู้ประกอบรายเดิมๆเช่นพวกบัตรเครดิตพวกเรื่องของธนาคารพวกนี้มาทำให้ของคนที่สามารถจะ
ค่ะ
start ธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยสามารถที่จะมี market size ที่ใหญ่ได้นะครับทาง Franklin ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับธีมที่เจ็ดกับแปดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ อืม
นวัตกรรมทางการแพทย์คุณคุณสองได้ใช้บ้างไหมฮะ
เช่น อ่าก็อาจจะมีบ้างค่ะถ้าแบบอยากเสริมความงามสักนิดหนึ่ง
อ๋ออยากเสริมความงามนะครับก็เรียกได้ว่าอันนั้นไม่รู้หมอหมอกระเป๋าหรือเปล่าใช้หมอกระเป๋าหรือเปล่า
อ่าใช่ <laughs> เป็นคลินิก
อ๋อเป็น low cost สวยแบบ low cost นะฮะโอเคครับก็
ดีๆเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เราเราวิดีโอเราก็แต่งได้แล้วเนาะวิดีโอเราก็สวยกันได้แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ทุกวันนี้ก็
ใช่ครับเรียกว่าหน้าสด
ก็รอดค่ะ
หน้าสดก็รอดนะฮะก็จะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับนวัตกรรมการแพทย์นะครับจริงๆอันนี้เราก็รอกันมานานนะครับก็ทาง Lief Capital เราก็มีลงทุนบางส่วนในกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมการแพทย์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานแต่ว่าวันนี้เรามีข่าวดีมาว่าทางแฟรงกินเนี่ยมองว่าการเติบโตของนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเรียกได้ว่าจำนวนเคสผมสรุปให้เลยแล้วกันว่าจำนวนเคสที่สามารถที่จะผ่านการ
อืม ค่ะ
trial and error ขึ้นการ trial ยาก็คือว่าการทดสอบกับในขั้นต่างๆเนาะ
ค่ะ
ทดสอบกับหนูทดลองทดสอบกับกลุ่มบุคคลควบคุมอะไรเงี้ยมันผ่านมาได้อย่างรวดเร็วมากนะครับคือจำนวนเคสจำนวนยาที่ผ่านการทดสอบก่อนจะ
อืม
commercial เนี่ยมันจำนวนมันเยอะขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับมันเพราะว่านวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมนุษย์คิดค้นเนี่ยมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าข่าวที่เราเคยได้ยินกันบ่อยก็เป็นพวกแบบเอ่อทำไก่ได้แล้วทำไก่จากห้องทดลองนะเป็นแบบเป็นน่องๆออกมาเลยนะทำแฮมเบอร์เกอร์ที่แบบโอ้ยรสชาติใช่เลยแต่ว่าไม่ได้มาจากหมูอันนี้เป็นต้นนะหรือว่าทำอวัยวะเทียมนะครับที่เอามาเอ่อเขาเรียกว่าเสริมแบบใบหูอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หรือบางส่วนที่แบบยังไม่ได้แบบสำคัญมากเนี่ยเริ่มทำออกมาได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่มนุษย์เรานี่ก็ไม่หยุดคิดค้นนะครับเขาก็มี breakthrough ใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแฟรงคลินก็เลยมองว่าธีมเจ็ดกับธีมแปดเนี่ยคือเรื่องของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะที่เราคุ้นกันดีตอนที่โควิดกับเรื่องของเอ่อตัวที่เป็น
อ่า
ยานะครับอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็จะค่อยๆขยายมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยาที่เกี่ยวกับอะไรฮะน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณสองพอสมควร ยาอะไรฮะที่แบบว่าโอ้เป็นแบบตลาดที่ใหญ่มากๆโอ้โหถั่วต้มครับ
ลดความอ้วนเหรอคะ
เขาบอกว่าคนที่อายุมากกว่าห้าปีนะครับสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยมักจะเป็นโรคอ้วนหรือมีน้ำหนักเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าตลาดนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถามว่าทำไมต้องเอ่อปัจจุบันนี้คนเราเป็นโรคอ้วนเยอะฮะคุณสอง
อืม ทุกวันนี้อาหารมันอร่อยหรือเปล่าคะ
มันอร่อยหรือเปล่านะครับโอ้โหตอบให้ดีนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอาหารมันอร่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ห่วงเรื่องสุขภาพอะไรสักขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อครับและอันเนี้ยผมว่าผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าอาหารมันก็แบบว่าเขาเรียกว่ามีวัตถุดิบที่ดีขึ้นแล้วก็แบบว่าเออเขาเรียกว่าเข้าถึงคนมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะแต่งกลิ่นแต่งสีอะไรให้มันแบบดูดีขึ้นนะครับเอ่อแต่ว่าเทรนด์ใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นเลยนะก็ต้องไปอ่านหนังสือเรื่อง
ค่ะ อืม เริ่มใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
Homo Sapien เนาะนะครับเรื่องเรื่องซาเปียนนั่นแหละเรื่อง
คือหนังสืออะไรคะพี่พงษ์
หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์นะการแบบว่าประวัติศาสตร์ชาติของมนุษย์นะครับก็บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่ใน
อ่า
paper แฟรงกินนะอันนี้แบบพูดเสริมเอาเองนะบอกว่าเออบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเออหลังจากที่มันเป็นแบบยุคทุนนิยมอ่ะปฏิวัติอุตสาหกรรมอ่ะตอนแรกคนมีงานทำเออทำซ้ำๆแบบว่าทองพอทอพงทอผ้าอะไรเงี้ยคนเราก็มนุษย์ก็ฉลาดขึ้นเราก็ทำโรงงานนะทำเครื่องจักรทำสายพานนะครับ
เราเรา อืมเครื่องจักรค่ะ
เออแล้วเม็ดเงินก็ไหลลงไปนะอุ้ยเนี่ยเราสามารถเหมือนปัจจุบันยังไงไม่รู้เนี่ยเราสามารถมีเครื่องจักรมาแทนมนุษย์ได้แล้วนะโอ้โหพวกเราเอ่อกลุ่มทุนก็แบบเห็นดีเห็นงามก็ไปลงทุนทำโรงงานขึ้นมาแต่ปัญหาก็คือว่ามันมีอยู่ช่วงที่โรงงานมันดันเยอะเกินไป
ค่ะ อืม
กำลังการผลิตเนี่ยมันเยอะมากๆซะจนไม่รู้จะไปขายใครนะโอ้ผลิตได้เร็วผลิตได้ดีผลิตได้ตรงเวลาเป๊ะเลยเนี่ยไม่ต้องใช้คนต้นทุนต่ำด้วยแต่ผลิตเยอะๆซะจนไม่รู้จะเอาไปขายใครมันก็เลยเป็นโลกของทุนนิยมที่เกิดขึ้นมาหลังจากตรงนั้นก็คือว่าโอ้ยยิ่ง
ค่ะ อืม
บริโภคเยอะยิ่งดียิ่งมีเยอะยิ่งดียิ่งได้กินของแพงยิ่งดีมันกลายเหมือนกับว่าเราเนี่ยถูกหล่อหลอมมาให้แบบว่ายิ่งบริโภคเยอะยิ่งดี
ค่ะ ค่ะ
ของหาอร่อยต้องรีบไปหานะครับแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบสอดคล้องกับปัจจัยสี่ของเราสักเท่าไหร่นักนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเอ่อปัจจุบันนี้คนก็เลยมีแนวโน้มจะบริโภคมากกว่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ในทุกๆเรื่องเนาะนะครับมนุษย์เราก็แบบห้ามใจตัวเองยากนิดนึงเวลาเจอ
วัตถุนิยมด้วย
แบบแฮมเบอร์เกอร์แบบชีสอย่างเงี้ย
ค่ะก็ต้องโอ
แม่เราก็คิดไปได้นะว่าเอ้ยจะไปซื้อมากินหรือเปล่านะครับ
ที่กำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้สองพัน
ที่เป็นเทรนด์ตอนนี้เบอร์เกอร์ชีสของแท้นะฮะโอ้โหอันนี้ก็ก็เรียกได้ว่าสนับสนุนเทรนด์ที่คุณสองบอกเลยว่าเอ้ยต่อให้เราไม่เคยอยากกินมันอะแต่ว่า
กิโลแคล <laughs> โห ก็ต้องลองอ่ะ
เออแต่มันมีโฆษณา มันมี advertising เข้ามามันมีแบบเฮ้ยมีโซเชียลมีเพื่อนกินกันมีแบบโอ้โหมีการรีวิวทำให้เรารู้สึกอยากได้ไปอยู่ตรงนั้นบ้างนะครับก็
ใช่ ค่ะ
มีแนวโน้มว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อายุเกินห้าปีเนี่ยจะเป็นโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะครับตลาดตรงนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่สำหรับท่านที่นักลงทุนอาจจะพอเป็นเขาเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้ได้สำหรับคนที่กำลังรอลงดอยนะครับกลุ่มนวัตกรรมทางการแพทย์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นแปดธีมนะครับไหนลองทบทบทวนสั้นๆนะฮะอันแรกเป็นเรื่องของ
อืม อืม
<laughs> challenging มากนะฮะ <laughs> บอกว่าท้าทายมากๆฮะเราคุยกันมาตั้งนานบอกขอสรุปแปดธีมนี่ของคุณพงษ์จะใจร้ายกับหนูไปหน่อยหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ใจร้ายมากเลยนะคะเนี่ย
ธีมแรกเป็นเรื่องของหลังวิกฤตก็มีโอกาสเสมอ
มีโอกาสลงทุน
อันที่สองเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่แบบว่าขอเน้นตัวเอ่อ profit หน่อยแล้วก็ตัวใหญ่จะชนะตัวเล็กนะครับคนที่แบบว่ายังไม่กำไรเนี่ยจะแพ้ไปเรื่อยๆ
ตัวใหญ่ๆ profit ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับอันที่สามเป็นเรื่องของอะไรฮะ ซี โอ โอ มีความสำคัญเนาะบริษัทที่เน้น profit margin ดีขึ้นเนี่ยจะดีกว่าบริษัทที่พยายามจะขยายยอดไม่ได้เรียกว่าดีกว่าเรียกได้ว่ามีโอกาสเข้าถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ง่ายกว่านะฮะในยุคปัจจุบันเนาะที่ต้องการบริหาร
อืม ค่ะ
cost ต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องที่สี่เรื่องอะไรฮะ
น้ำมันจะไม่หมดไป
น้ำมันจะไม่หมดโหใช้ได้นะฮะนี่กำลังนึกอยู่นะน้ำมันจะไม่หมดจะไป peak สองพันสามสิบแปดเพราะฉะนั้นราคาอาจจะไม่ได้ลงเร็วมากนักนะครับแล้วก็ธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวกับ Fuel and Oil เนี่ยก็จะยังคงต้องมีต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ
Inflation Reduction Act เนาะถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนในนวัตกรรมเนี่ยอาจจะลองไปที่ยุโรปหรือกลุ่มประเทศที่ได้ประโยชน์จากพลังงานทางเลือกลมอาทิตย์เอ่อแล้วก็น้ำนะใครมีสิ่งนี้ก็น่าจะได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐเม็ดเงินลงทุนของเอ่อความร่วมมือกันแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินที่อยู่ในบริษัทที่เป็น
อ่า ค่ะ
Big Player ในธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมเก่าเขาก็กำลังจะค่อยๆเจียดเงินตรงนี้ออกมานะครับน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเทรนด์ที่หกเป็นเรื่องอะไรฮะ Challenging มากครับ Challenge
challenge มากเลยค่ะตอนนี้
เทรนด์ที่หกเป็นเรื่องของ Payment ฮะ
อ๋อ payment ค่ะจบในเจ้าเดียว
Payment นะฮะโลกของ Payment e-commerce ถูกต้องนะฮะก็สามารถจะทำสี่
<laughs> ค่ะ
wave ผ่านไป Advertising นะครับ
เรียกว่าสะดวกแล้วสะดวกขึ้นไปอีก
อ่า Subscription เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของอะไรฮะธีมที่สามคือเรื่อง e-commerce แล้วปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ payment นะครับเจ็ดกับแปดเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องของนวัตกรรมยาที่จะเข้ามามี
การแพทย์ค่ะ
market share แล้วก็สามารถรักษาโรคที่เป็นแบบเบาหวาน
อืม
โรคอ้วนนะครับโรคมะเร็งประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่จะพัฒนาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอวัยวะใหม่ๆเข้ามาเนาะสามารถที่จะทดแทนได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ครับผม
ค่ะ อวัยวะเทียม ซึ่งทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีก็ก้าวหน้าและล้ำมากๆนะคะอย่างเช่นอยากกินไก่
ครับผม อยากกินไก่ก็จะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อไก่แล้วก็ได้กินไก่
อ๋อคิดว่าอยากกินไก่ก็ไป เค เอฟ ซี สิคะอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคนะครับคุณสองแบบเผื่ออยากจะมีแบบนิ้วที่หกอะไรอย่างงี้ขึ้นมาอาจจะไปอาจจะเป็นไปได้นะฮะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่เกี่ยวเลย คนเราจะอยากมีไหมทำไม
โอเคไม่ทราบเหมือนกันแบบว่าเฮ้ยเผื่อแบบมีนิ้วนางสองนิ้วไหมอะไรเงี้ยแบบจะมีใส่แหวนได้สองวงโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่เราคุยกันใน
อ๋อ
paper ของแฟรงกินนะครับแล้วก็ตบสุดท้ายหน่อยเดียวก็เรื่อง
ค่ะ
อี ที เอฟ Duel นะครับก็จะมีสองตัวคือ เอ อาร์ เค เค นะครับก็ของ ARK Innovation ที่เรารู้จักกันดีนะครับกับอีกตัวหนึ่งคือตัวของเอ่อ
อืมค่ะ
เอส พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็เอ่อ
ค่ะ
Spear เอ่อ Alpha นะครับ อี ที เอฟ นะครับก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เป็นเอ่อตั้งแต่ผลตอบแทนตั้งแต่เริ่มต้นปีมาก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับถ้า
อืม
ARK เนี่ยจะ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตัวเอ่อ เอส พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะผลตอบแทนเกือบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตัว
ค่ะ
เอส พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะมีเอ่อเป็นนวัตกรรมทั้งคู่นั่นแหละนะฮะ Expense Ratio เท่ากันนะครับกระจายตัว ยี่สิบ กว่าตัวเกือบ สามสิบ พอๆกันนะครับแต่ข้อแตกต่างหนึ่งก็คือว่า เอส พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะมีความพิเศษเขาเน้นตัวที่เป็น robot เอ ไอ มากกว่านะครับและ
อืม
Cloud Computing เนี่ยมีผสมหน่อยๆหนึ่งนะครับในขณะที่ ARK Innovation เนี่ยก็กระจายหลายๆกลุ่มเช่น Genomic นะครับ Robotic เอ ไอ นะครับ Energy Storage เนาะแล้วก็เรื่องของความเป็น
ค่ะ
Automation เหล่านี้นะครับก็จะเป็น อี ที เอฟ ที่กระจายตัวนิดนึงนะครับแต่ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีต้นปีมาเนี่ยดีทั้งคู่นะครับแต่ถ้าดูย้อนกลับไปยาวๆหน่อยเนี่ยตัวผลตอบแทนตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตั้งแต่ขึ้นดอกเบี้ยมาเลยนะที่แบบหุ้น growth หุ้นนวัตกรรมโดนทำร้ายหนักๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะก็ยัง
อาร์ เค เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างแบบเสียหายเยอะกว่าพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยที่ธีมเรื่องของเอ่อหุ้น
ค่ะ
เจ็ดแปด ตัวขนาดใหญ่ของโลกที่ขึ้นมาได้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็พึ่งพาบนหุ้นที่เป็น เอ ไอ Semiconductor Cloud Computing เหล่านี้นะครับ Robotics ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่นักลงทุนที่ลงทุนในนวัตกรรม
ค่ะ
แต่เลือกเทรนด์ถูกเลือกธีมถูกนะครับคือกระจายตัวมันก็ดีแหละนะครับเพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าจะเลือกเทรนด์ไหนเลือกตัวไหนเลือกธีมไหนเนาะแต่ว่าถ้าท่านสามารถที่จะฟังแปดเทรนด์ที่เราคุยไปแล้วนะฮะ
ใช่ เมื่อสักครู่ก็เหมือนได้โอกาส
อ่าแล้วสามารถนำไปสรุปแล้วก็ลองเลือกตัวที่เราเชื่อดูว่าเอ้ยเราจะหนักไปทางนวัตกรรมทางการแพทย์ไหมหรือจะไป
ค่ะ
Payment e-commerce หรือจะไป
อืม
New Energy หรือจะไปกลุ่มที่เป็นไม่ต้องเลือกกลุ่มก็ได้แต่ขอเป็นขนาดใหญ่และ Profit นะอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านสามารถสร้างผลตอบแทนที่เยี่ยมยอดในระยะยาวได้นะครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้งแปดเทรนด์นะครับวันนี้จะคุยกับทีมงานบอกว่าคุยครบทั้งแปดเรื่องเนี่ยผมว่าอาจจะเลยเวลานะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับก็
อืม ค่ะ
อี ที เอฟ สุดท้ายนะครับก็ อาร์ เค กับ เอส พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับลองดูว่าท่านชอบแบบไหนนะครับถ้าท่านเชื่อว่า เอ่อตอนนี้ก็มีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมองว่าเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยจะเป็นเทรนด์ที่จะเป็นเหมือนยุค iPhone era เหมือนสมัย iPhone แรกๆเฮ้ยคุณเอ่อ iPhone จะ Apple จะมาทำโทรศัพท์เหรอเอ่อจะไปสู้
อืม
เอช พี จะไปสู้ Nokia จะไปสู้ Motorola ได้ยังไงนะครับ ปรากฏว่าเขาสู้แบบโอ้โห
ได้มาจนทุกวันนี้
เรียกได้ว่าล้มแบบเละเทะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เขาจะกระโดดเข้าสู่ยุคของอะไรฮะ
ใช่ค่ะ
แว่นตา
เป็น
เราจะยุคเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เอไอ
อ่าค่ะ
อาจจะเจอสิ่งแบบนั้นได้นะครับ เอ ไอ จะบอกว่าช่วงนี้มันก็ดูดีแล้วนะ เหมือนสมัยก่อนที่เราบอกเฮ้ย Nokia Motorola มันก็ดีแล้ว
ค่ะ
เอ ไอ ปัจจุบันมันจะทำอะไรได้อีกนะครับ ถ้า Big Tech เหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาแล้วก็อัดเข้ามาพัฒนาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยผมว่าเราอาจจะเห็น iPhone era สำหรับ เอ ไอ ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะมีอะไรที่เร็วแล้วก็เหนือความคาดหมายของเราออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครจะไปรู้ว่าแว่น
ค่ะ
Apple สามารถ calibrate สายตาคนได้อย่างนี้เป็นต้นนะสามารถที่จะเเขาเรียกว่าอะไร
อืม
touch and feel ก็ได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองดูว่าเป็นเรื่องอนาคตตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เราอยู่ในยุคที่เรียกว่ามีทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายนะครับ ก็หวังว่า
ค่ะ
Lief Capital นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านมีข้อมูล แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นใช่ไหมครับคุณสองกล่าวปิดท้ายนิดนึงฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะ ได้รับคำปรึกษาจากเราหรือว่ากำลังอยากจะตัดสินใจแต่ว่ายังไม่มั่นใจเลยเนี่ยก็อาจจะแอดในเข้ามาใน Line Official ของเรานะคะ
หรือจะเข้าไปคุยกันที่กลุ่มเกษียณสุขก็ได้นะครับก็จะเป็น Open Chat ที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน
ใช่ค่ะ
เผื่อท่านบอกว่าเฮ้ยคุณพงษ์ใส่เสื้อสีส้มมีความหมายอะไรหรือเปล่า
อืม
จริงๆไม่ใช่นะครับก็เสื้อเก่าเองนะจริงๆแต่ก่อนนี้ขายขายของเนี่ยเสื้อเป็นเสื้อขายของออกรอบนะ
อ๋อ
<laughs> ออกรอบเดินทางขายของนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อก็แอดเข้ามาได้ไม่อยากคุยกับคนอื่นอยากเป็นส่วนตัว
อยากคุยเป็นการส่วนตัวใช่ค่ะ
เออก็สามารถใช้ Line Official ได้ หรืออยากจะเจอเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าไปที่ Open Chat ได้นะครับเว็บไซต์เราก็จะมีอัปเดตตัว
ค่ะก็จะเป็น
Mid Year Outlook นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใน
ค่ะ
description อ่ะคุณสองว่าครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี